สวัสดีครับ สำหรับท่านที่มี Apple Watch แล้วอยากมีหน้าจอเก๋ๆเท่ๆ ไว้ใช้งานแทนหน้าจอเดิมๆ วันนี้ผมจะมานำเสนอแอปที่ช่วยเปลี่ยนหน้าจอเดิมๆ ให้ดูชิคขึ้น แอปที่ว่านี้ก็คือแอปที่ชื่อว่า Clockology แอป Clockology นี้เป็นแอปสำหรับดีไซน์หน้าจอ Apple Watch ให้เป็นไปตามสไตล์ของเรา และเรายังสามารถดาวน์โหลดหน้าจอเท่ๆ ที่มีคนสร้างไว้แจกฟรี มาใช้งานได้อีกด้วยนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่า Clockology นี้เป็นแอปพลิเคชันที่รันอยู่บน Apple Watch มันไม่ได้มาเพิ่มในส่วนของหน้าจอเดิมของ Apple Watch ซึ่งรายละเอียดผมจะอธิบายในเนื้อหาอีกทีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราไปที่ App Store ในมือถือของท่านที่เอาไว้เชื่อมต่อกับ Apple Watch ที่ท่านต้องการจะโหลดหน้าจอเก๋ๆเท่ๆไปใช้นะครับ จากนั้นหาแอปที่ชื่อว่า Clockology แล้วทำการดาวน์โหลดเลยครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วก็ให้ไปที่แอป Watch ใน iPhone ของท่าน จากนั้นให้ติดตั้ง Clockology ไปที่ Apple Watch ด้วยนะครับ หากท่านยังไม่ได้ติดตั้ง ก็ให้กดติดตั้งเลยนะครับ เมื่อท่านติดตั้งแอป Clockology เข้าไปใน Apple Watch ของท่านเรียบร้อยแล้ว เราต้องทำการเซตให้ Clockology ปรากฏบนหน้าจอ Apple Watch ค้างไว้ ซึ่งจากที่ผมได้เกริ่นไว้ข้างต้น ว่า Clockology นี้มันคือแอปแอปหนึ่งบน Apple Watch เหมือนกับแอปอื่นๆ เช่น Facebook หรือ ไลน์ เพราะฉะนั้นแอปมันจะไม่แสดงตลอดเวลา หากท่านไม่ได้ใช้งาน แอปก็จะถูกปิดไปอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งค่าการแสดงผลบนหน้าจอค้างไว้ วิธีการทำเราก็ยังอยู่ในแอป Watch ในมือถือของเรา ไปที่เมนูทั่วไปและเลื่อนลงมาที่เมนูปลุกหน้าจอ หลังจากนั้นไปที่หัวข้อแสดงแอปล่าสุดบนหน้าจอ แล้วเลือกไปที่แสดงเสมอ เท่านี้แอป Clockology ของเราก็จะค้างอยู่ตลอดเวลาการใช้งานแล้วครับ เมื่อทำการ setup เรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปที่ Apple Watch ของเรา กด Cloud หรือเม็ดมะยมด้านข้างเครื่อง ก็จะเข้ามาหน้าเมนู เปิดแอป Clockology ที่เราติดตั้งไว้แล้ว ต่อมาก็ถึงขั้นตอนที่เราจะทำการโหลดหน้าจอเท่ๆชิคๆมาใช้งานกันแล้วนะครับ ซึ่งหน้าจอต่างๆ ก็จะมีคนใจดีที่เขาทำมาให้โหลดฟรีๆมากมาย ลองหามาโหลดกันดูนะครับ ตัวอย่างของผมก็จะเป็นหน้าจอ Casio ที่มีคนใจดีปล่อยให้โหลดฟรีครับ โดยผมก็จะทำการ Copy Link ที่เขาให้มา เอาไปเปิดใน Safari จากนั้นกดดาวน์โหลด เมื่อไฟล์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ดูตรงมุมขวามือของ Safari จะมีไอคอนลูกศรชี้ลง กดที่ไอคอนก็จะเห็นไฟล์รูปหน้าปัดนาฬิกาที่เราโหลดมาแล้ว ให้เรากดไปที่ไฟล์ได้เลยนะครับ มันจะทำการเปิดแอป Clockology ให้เราอัตโนมัติ จะเห็นได้ว่าหน้าปัดที่เราโหลดจะเข้ามาอยู่ในแอปเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่หน้าปัดเข้ามาอยู่ในแอปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเริ่มโหลดเข้าไปใน Apple Watch ไปใช้งานกันเลยนะครับ โดยการกดค้างที่หน้าปัดที่เราโหลดมา จะมีเมนูปรากฏขึ้น เลือกที่ Watch Sync ครับ แล้วทำการกด Sync อีกที เท่านี้หน้าปัดชิคๆเก๋ๆ ก็จะมาอยู่บน Apple Watch ของเราแล้วครับ แต่ขอบอกไว้นิดนึงนะครับ ในระหว่างที่เราทำการ sync ให้ทำการเปิดแอป Clockology ที่อยู่บน Apple Watch ของเราไว้ด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมมีทริปเล็กๆ น้อยๆ มาบอกสำหรับผู้ที่เจอปัญหาเหมือนผม ตอนที่จะ sync หน้าปัดไป Apple Watch และเจอข้อความแจ้งว่า Your current selection does not include any activity ประมาณนี้นะครับ วิธีแก้ก็คือให้ท่านไปโหลดไฟล์ enable beta clock จากลิงก์ที่ผมแปะไว้ในหน้านี้ แล้วทำการโหลดเข้าไปในแอปบน iPhone เหมือนขั้นตอนการโหลดหน้าปัดเข้าไปใช้งานครับ แล้วทำการ sync ไปที่ Apple Watch ก่อน หลังจากนั้นค่อย sync หน้าปัดที่เราต้องการเข้าไปอีกทีครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆ ได้ใช้หน้าจอชิคๆเก๋ๆกันนะครับ คลิปหน้าผมจะมาบอกวิธีแก้ไขหน้าจอที่เราโหลดมา แล้วมันอาจจะมีปัญหาเล็กๆ น้อยๆ เช่นฟอนต์ไม่ตรง ตัวหนังสือไม่ตรง คอยติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ